<laughs> โอ้ยหลังจากที่ผมไม่ได้ stream มานานนะเนี่ยบ้าบอ เอาว่ะ โอ้ย อ๋ออย่างที่ผมหลังจากที่ผมไม่ได้ stream มานานแสนนาน <laughs> ผมก็เพิ่งเข้ามาดิสเฮ้ยนี่ผมนึกว่าเกมนี้จะตายไปแล้วเนี่ย ต้องขอบคุณเกมอันนี้เหรอเนี่ยคนพัฒนาอันนี้มั้งเนี่ยโอ้ทำให้รู้สึกกลับเข้าสู่ วานอนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แป๊บนึงเสียงมันไม่เข้าฮัลโหล ช่างแม่งแล้วกันค่อยคิด อันนี้ผมโหลดมาแล้วโหลดมาเลยนะแล้วก็นี่เลยนะ รอ เดี๋ยว จะไม่รู้ว่ามันเล่นออนไลน์ได้ป่ะถ้าเล่นออนไลน์ได้เดี๋ยวก็ เราจะเด็กปั๊มกันเนี่ยเด็กปั๊มกัน ผมก็ไม่ได้เล่นนานอันนี้คือแบบเพิ่งเข้ามาครั้งอันนี้คือแรกสุดเลยนะแรกแรกเลยนะแรกเลยนะ <laughs> อ๋ออยาก skip ว่ะฮัลโหล skip ได้ไหมอ่ะ นี่ผมก็จำระบบไม่ได้นะปุ่มยังใช้ปุ่มลับไม่ได้นะ ไม่ได้เปิดใหม่ ไม่ได้เปิดใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวผม test เสียงแป๊บนึง ใหม่แม่งนี่ สักครู่นะฮะ ไม่ได้เปิดใหม่ครับแต่ว่าเหมือนว่าเขาสร้างอีกเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟ จะเรียกว่าเป็นเซิร์ฟเถื่อนก็ได้หรือจะ เพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟหลักอะฮะของทางยุโรปเขาสร้างเซิร์ฟมาอีกเซิร์ฟหนึ่ง มันเป็น Discord กลุ่มของเซิร์ฟยุโรปเขาแล้วก็จะมีลิงก์ ได้นะก็ได้นะ หลังจากที่ NN <laughs> หลังจากที่ NN มันไม่พัฒนาแล้วมันก็ปิดเซิร์ฟไปแล้วอ่ะ
先手必勝。
แต่ผมต้องดู route ว่า
先手必勝。
ถือว่าเซิร์ฟไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันจะ lag ขนาดนั้นหรือเปล่ายังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ lag ก็ได้ เซิร์ฟใหม่ใช่ใช่ครับใช่มันมีอยู่3เซิร์ฟมั้งเซิร์ฟ NA เซิร์ฟ EU แล้วก็น่าจะเป็นเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งก็ลืมละ <laughs> ไม่ค่อยได้อันนี้เท่าไหร่ แต่ก็อัปเดตเรื่อยๆนะผมว่าก็อัปเดตเรื่อยๆนะแต่ว่าก็เหมือนเปลี่ยนมันก็เปิดรอบให้เขาเล่นอะเปิดรอบ อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาโง่ๆเลย <laughs> เอ้ยหนอโอ้ยนี่แบบหุ้ยผมไม่ได้มาเกือบจะปีนึงแล้วเนี่ย8 เดือน9 เดือนแล้วเนี่ยจริงๆแต่ถ้าหากลาจากเกมนี้วงการเกมนี้ไปก็ อู้ เฮ้ยนั่นแหละตามมาแหละ เดี๋ยวผมดูเซตปุ่มคีย์ลัดก่อนว่าในนี้ป่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ตัวละคร
いろんなところ。
อย่าหาทำไอคิออน เล่นได้นะแต่อย่าหาทำนะ เฮ้ย ผมรู้สึกเดี๋ยวดูนะ
今度はどんな仕事だ？
เขาปรับแพทอันนั้นหรือเปล่าตัวละคร skill nerf ก็โถ่เอ้ยไม่เป็นไรฮะโอ้นี่ผมเหมือนต้อง reset ใหม่อะเนี่ยทั้งนั้นอะใช่ป่าวะ เอาฮะตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะซื้ออะไรดีเนี่ย <laughs> อ๋อ
ゾクしてゾクゾクしてきた。
เว้ยแต่ว่าก็5 ดาว5อัดโชว์นะ
神よ、私、神よ、
สายฟ้าผมอาจจะบ๊ายบายก่อนแล้วกันแต่ว่า
私に。
身と心を捧げることを、ここに身と心を捧げることを。もう、もう。
それが神様のおぼしめ、それが神様。
ยูกิผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะเคล่าได้อยู่ฮะทั้งนั้น
どうして私を罪人にするのです。どうして私を罪。
มันขนาดนี้แล้วเนาะ
燃えるぜ、燃えるぜ。
มีใครอยากจะ request ไหมฮะมีใครอยาก request ไหม <laughs> เฮ้ยนี่คือเพิ่งโหลดครั้งแรกเลยนะอ๋อยังไม่ได้สัมภาษณ์คำว่านี่เลยนะตึงๆเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> โอ้ยเหี้ยได้เวลาตึงๆแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้อ่ะจริงๆ <coughs> เสียงมันรบกวนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมปิดเสียงนี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เอาไงดีเอาไงดีหรือไงหรือผมจะเล่นตัวปั่นเลย <laughs> ไม่ได้อะนึกว่านี่ เพราะว่า ตอนนั้นผมนึกว่าจะเล่น PVP ได้น่ะ แต่เขาบอกเขาจะทำ PVP อีกสักพักหนึ่งนะจริงๆอันนี้ก็เล่นได้แค่พวกอันนี้อย่างเดียวนะของ PVE อย่างเดียวนะ <coughs> มันยังเล่น PVP ไม่ได้ดิจริงๆถึงอยากเล่นนะฮะแต่ก็เล่นไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเล่นได้แค่นี้จริงๆอะเสียดายเนาะเสียดาย ไม่รู้ว่ามันมีโหมดสร้างห้องปกติหรือเปล่าถ้ามีก็ดีถ้ามีไม่เป็นไร โอ้แต่คิดถึงกาชาแบบนี้สมัยก่อนเลย <laughs> นี่คือขนาดไม่ได้เล่นมาเกือบปีแล้วเนี่ยจริงๆ <coughs> ไม่รู้ว่าหรือต้อง หรือมาให้ทดลองเล่นก่อนเนี่ยผมว่าอาจจะให้ทดลองเล่นมั้งคิดว่านะเดาผมเดานะ <laughs> เฮ้ยขอบคุณที่มาดู6คนโอ้โหมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะผม อันนี้ผมยังไม่รู้อะไรเลยสรุปคือ PVP มันมีใช่ไหม <laughs> ถ้ามีเดี๋ยวผม <laughs> สำหรับคนที่เคยที่โหลดมาเล่นแล้วแนะนำให้ผมหน่อยดิว่ามันมีโหมด PVP ป่ะหรือยังเป็นโหมดยังเป็นหรือเล่นได้แค่โหมด PVE เฉยๆอันนี้คือผมก็จำไม่ได้ด้วยนะ อ๋อ อะไรวะเนี่ย จำรูทไม่ได้นะไอ้เอ้ย <laughs> เดี๋ยวผมถามกลุ่มวันนี้ก่อนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มของที่เขาให้ลิงก์ของอันนี้มา โอ้โหแต่นี้โอ้โหมีคนดูโอ้โหเนี่ย <laughs> คนดูเยอะจริงอะไรจริงโอ้โห ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังหมด PVP ป่ะหรือไม่มีละ <laughs> งง <laughs> อหย่างวันนี้ อืม จำรูนไม่ได้นะ ตายแล้ว ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะ ยังหาผู้รู้ไม่ได้เลย <laughs> เอ้ยเนาะอยากรู้เฉยๆว่านี่มันเล่นได้มันเล่น PVP หรือเปล่าเนี่ยตายละ มีใครบอกได้ไหมฮะว่ามันเล่น PVP ได้ปะ เพราะว่าตอนนี้มัน ยังไม่รู้เลยว่าเล่นได้หรือเปล่า นี่ไม่เกี่ยวอันนี้มันของอันนี้ของโคตรเก่า อ๋อยังมีคนมาดู3คน <laughs> เฮ้ยแต่ผมก็คิดถึงไว้สมัยก่อนนะที่มันเล่นได้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นได้กัน หรือผมเข้าอะไรผิดไปเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ แป๊บนึงขอเวลานอกแป๊บนึง โอ้ยตอนแรกดูมีคนเข้ามาดูตั้งเยอะเลยนะ <laughs> ผมก็น้ำตาจะไหลเนี่ยตายละจริงๆ โอ้ยผมจะลงคลิปยังไง <laughs> ไม่รู้อ่ะพอเวลาเกมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีฮะส่วนใหญ่ก็กลับไปเล่นเกม แบบเกมปลูกผักเฉยๆชิวๆเฉยๆอ่ะ แต่ก่อนผมก็ขยันลงคลิปนะแต่พอลงคลิปเรื่อยๆมันรู้สึกแบบนั่นแหละรู้สึกแบบคิดอะไรไม่ออกแล้วอะก็เลยแบบปล่อยวางเลย แต่เสียดายเนาะถ้ามีโหมด PVP ก็น่าจะสนุกกว่านี้นี่โหมดมันมีแค่ PVE เองน่าเสียดายอะ เดี๋ยวผมไปหารายละเอียดเพิ่มโอ้ยตายละ สำหรับที่คนอยากโหลดลิงก์ก็โหลดลิงก์ด้านล่างนะในดิสอ่ะผมก็แปะไว้ให้แล้วแต่ก็ไม่ค่อยจะแนะนำตรงที่ว่าให้ไปโหลดในไดซีแนะนำว่าให้โหลดไปในไดดีดีกว่า อาจจะไม่ค่อยอยากจะทำคลิปให้โหลดเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเดี๋ยวซวย <laughs> ผมก็เลยบอกว่าถ้าคนอยากจะเล่นจริงๆอ่ะแล้วก็รับความเสี่ยงเรื่องไว มันไม่เหมือนไวรัสเว้ยคุณแต่แค่แบบว่าไอ้โปรแกรมนั้นอ่ะมันจะเหมือนกับไวรัสตรงที่ว่า มันจะเหมือนกับเกมเกมนึงมันจะเหมือนกับค่ายเกมนึงอ่ะ ค่ายเกม18บวกมันจะไม่เหมือนกับของ DMM นะแต่จะเหมือนกับเกมนึง เกมที่เป็น เดี๋ยวนะ ไอ้ Ring of Light อะไรสักอย่างอ่ะที่มันเกม18บวกไอ้นั่นอ่ะ ของค่ายอะไรวะเดี๋ยวนะ ผม search แป๊บนึง ของค่าย Erolab อ่ะ อันนั้นอ่ะสมัยก่อนอ่ะมันก็เป็นเหมือนกันฮะที่แบบว่าดาวน์โหลดแล้วบอกว่ามันเป็นไฟล์ที่อันตรายแต่ใช่ไหมไม่ใช่มันคือไฟล์อัปเดต มันคือไฟล์โหลดอัปเดตเฉยมันจะคล้ายๆกันฮะแต่ก็แนะนำว่าให้โหลดแยกดีกว่าจริงๆให้โหลดแยกไปโหลดไดดีก็ได้ไม่ต้องไปโหลดในไดซีถ้าโหลดไดซีส่วนใหญ่เดี๋ยวมันจะค้าง <laughs> ชิบหายกันพอดีฮะจริงๆเนาะถ้าโหลดไดดีอย่างน้อยก็คือมันก็จะไปอยู่ให้อันนั้นแหละแต่มันถามว่ามันเป็นไวรัสแรงไหมไม่ได้ไม่ค่อยร้ายแรงอะไรเท่าไหร่ถ้าคุณเคยโหลดเกมพวกค่ายเกมแบบอันนั้นมาก่อนอะ โหลดค่ายเกมของ Erolab มาก่อนแต่จะไม่เหมือนกับ DMM มันแต่ก่อนมันก็เคยเป็นนะฮะสมัยก่อนเนาะอัปเดตแล้วมันก็ลงมันก็มีแจ้งเตือนว่ามันมีไวรัสอยู่สุดท้ายมันก็ไม่มีไวรัสหรอกแต่เดี๋ยวเนี้ยคืออัปเดตของ DMM มันเปลี่ยนไปเยอะละ ตั้ง 3-4 ปีก่อนละจริงๆสมัยก่อนนู่นน่ะจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้มันก็นี่ละ เกมนี้น่าจะเล่นได้แค่โหมดเดียวนะคิดว่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรเพิ่มนะอันนี้คือโหลดมาโง่ๆเลยนะ <laughs> แต่ยังไม่รู้ว่า มันเล่นได้มัน PVP มันเล่นได้หรือเปล่าถ้าเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเล่นได้ก็ดี สรุปคือตามนี้แหละฮะจริงๆ โอเคไม่น่ามีอะไรมั้งฮะเดี๋ยว ผมขอเวลานอกแป๊บนึงนะอาจจะไปนี่ก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกช่วงนึงฮะช่วงเย็นๆเจอกันนะ <laughs> นี่มันผมมาลองเทสเฉยๆนะจริงๆเพิ่งเข้ามาแบบโง่เลย